สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับ เรื่องของที่มีกลุ่มอ่าเด็กออกมาดูถูกคนอิสานนะครับอ่ามื้อนี้ผมกะสิบ่ออกมาด่าเนาะครับผมเพราะว่าอ่ามีคนด่าหลายแล้วเนาะครับผมทั่วประเทศเลยครับผมบ่ว่าสิเป็นคนอิสานบ่ว่าสิเป็นคนภาคใดๆก็ประณามไปตามๆกันเนาะครับแต่ว่าผมอยากจะฝากไปถึงน้องๆเนาะครับผมที่ไม่ว่าจะโตมาจากอิสานไม่ว่าจะโตมาจากภาคไหนๆนะครับผมให้เราภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นนะครับผมเฮาเลือกเกิดบ่ได้แต่ว่าให้ภูมิใจในความเป็นตัวของเจ้าของอ้ายนี่ใหญ่มานำข้าวเหนียวใหญ่มานำทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะครับตอนนี้อ้ายเว้าได้สี่ห้าภาษาเนาะครับผมภาษามักที่สุดก็คือภาษาอิสานครับเพราะว่าเป็นภาษาที่สื่อสารแล้วได้ใจมากที่สุดการดูถูกว่าเฮาเป็นคนอิสานมันเป็นเพียงแค่การดูถูกแบบหนึ่งเท่านั้นเนาะครับผมเฮาใหญ่มาเฮาต้องพ้อกับการดูถูกในหลายๆรูปแบบเนาะครับบ่ว่าสิเป็นเฮาเรียนบ่เก่งเฮาอ่าเป็นคนยากจนเฮาอ่าเป็นคนหน้าตาบ่ดีจั่งซี้ครับผมมันมีการดูถูกในหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นแล้วภูมิใจในความสามารถในความเก่งที่เฮามีเฮาอาจจะเรียนบ่เก่งแต่ว่าเฮาอาจจะดำนาเก่งเฮาอาจจะอ่าเต้นบ่เก่งแต่เฮาอาจจะร้องเพลงเก่งเฮาอาจจะร้องเพลงบ่เก่งแต่เฮาอาจจะเต้นเก่งก็ได้เจ้าเรียนอาจจะบ่เก่งแต่เจ้าอาจจะด่าเก่งเจ้าเล่นกีฬาบ่เก่งแต่ว่าเจ้าอาจจะขายของเก่งก็ได้เนาะครับเพราะฉะนั้นแล้วให้เฮาภูมิใจในความสามารถของเฮาหม้องหั้นแล้วมันสิพาให้เฮาไปไกลแล้วคำดูถูกต่างๆเหล่านี้มันสิบ่มาทำลายเฮาได้ครับผมแล้วก็ห้ามลอกเลียนแบบนะครับการดูถูกคนแบบนี้ให้เราโตมาเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเคารพในความเป็นคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นใครที่ไหนมาจากไหนนะครับผมให้เคารพความเป็นคนของทุกๆคนนะครับเด้อเฮ้ยเนาะคันบ่คาว่าสิไปเก็บเห็ดนี่สิจัดคลิปเต็มเลยเนาะครับผมหามาดูถูกคนอิสานนี่คนอิสานเก่งกะด้อไปแล้วไปเก็บเห็ด